ท่านสรรเพชรชาผมครับดุมากเลยท่านสรรเพชรธรรมาธิกุลนะฮะแจ็คพาแลนด์เมืองไทยโอ้โหนี่น่าเลยนะแต่พอท่านเกษียณไปนะครับท่านก็ไปทำพระจตุคามรามเทพนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่ทำพระจตุคามรามเทพให้ท่านสรรเพชรเนี่ยใครรู้ไหม ไอ้พลตำรวจตรีสมชายอ่วมถนอมไง ตอนทำเนี่ยเอามาแถมนะตอนนั้นจะตั้งศาลหลักเมืองที่จังหวัดประจวบนะครับ ท่านสรรเพชรเอาพระมาให้ผู้ว่า เป็นกล่องเลยนะครับใครทำบุญ100ก็ให้สติกเกอร์ ราหูอมจันทร์ไปอันหนึ่งแล้วก็พระจตุคามรามเทพอันหนึ่ง และคุณรู้ไหมไอ้พระที่แถมอ่ะไอ้ตัว องค์ตั้ง5 ล้าน6 ล้าน10 ล้าน และไอ้สมชายอ่วมถนอมเนี่ยมันมีไม่รู้กี่ลังเลยเหมือนผมมี25พุทธศตวรรษอ่ะ มันขายได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไปชี้แจงทรัพย์สินยังไงก็ไม่รู้ไอ้แค่โดนยึดทรัพย์ไปหมดเลย เวรกรรม เฉพาะไอ้สมชายอ่วมถนอมเนี่ยนะมันขายจำหน่ายพระจตุคามรามเทพสมัยที่ฮิตๆเนี่ยนะ ผมว่ามันมีเป็นพันล้านแหละอย่าว่าแต่มี100 ล้านเลย นี่มันโดนยึดทรัพย์ไป100 กว่าล้านหาว่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรไปโน่นเลยชี้แจงทรัพย์สินไม่เคลียร์นะครับมา จริงมันไม่ใช่หรอกผมว่ามันน่าจะมาจากจำหน่ายพระจตุคามรามเทพเพราะไอ้สมชายอ่วมถนอมเป็นคนปั๊มกับมือมันท่านสรรเพชรปลุกเสก นะครับแล้วท่านก็ มาให้ผมไปหาไม้ตะเคียน มึงไปด้วยเปล่าวะที่ไปแบกไม้ตะเคียนที่ยังชุมอะ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีอะ ที่เข้าไปนะเข้าไปหาต้นตะเคียนผมก็ไปเดินป่ากัน ไปหาต้นตะเคียนที่ต้องมีต้นพ่อต้นแม่และต้นลูก และไปอัญเชิญต้นลูกไปโค่นต้นลูกพูดเฉพาะเลยว่าอัญเชิญนะครับไปโค่นต้นลูกมา แล้วก็แบกกันออกมาจากป่าผมก็ไปร่วมแบกด้วยไอ้โตไปด้วยใช่ไหมมึงไปป่ะ ไปด้วยใช่ไหมอ่ะไปแบกมา แปลกนะระหว่างที่เราแบกขึ้นเขาเนี่ยปรากฏว่าล้มกลิ้งมาไม่มีใครเจ็บเลยนะครับแล้วก็เอามากลึงมาตากให้แห้งแล้วก็มาตั้งเป็นศาล เจ้าพ่อหลักเมืองที่จังหวัดประจวบเนี่ยท่านสรรเพชรเป็นเจ้าพิธีนะครับเดี๋ยวนี้โอ้ท่านสรรเพชรเสียไปแล้ว ท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ตอนท่านเกษียณท่านก็มาอยู่ที่กุยบุรีนะครับตอนนั้นเจอท่านเนี่ยใส่หมวก ขี่ม้าด้วยใส่หมวกคาวบอยห้อยข้าวหลาม นะครับผมคิดว่าไปอยู่ประเทศอเมริกานะฮะมาเนี่ย